สวัสดีค่ะ เพจสาระดีๆ by Ooy travel วันนี้นะคะ จะเอาเลขมงคลของหลวงปู่ศิลาวัดหมื่นหินนะคะ มาบอกเพื่อนๆ หลวงปู่ศิลาเจ้าอาวาสวัดหมื่นหิน อยู่ตำบลกุดป่าค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ท่านได้รับพระราชทานรถไฟฟ้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกปรมินทร์ ทิวันนา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ระดับสิบ และพลโทกฤษดาสาริกา รองอธิบดีกรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ อัญเชิญสังฆทาน วงเล็บทรงจบ และรถไฟฟ้าพระราชทานมาถวายราชพระราชวัตรธรรมโสพล วงเล็บศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่ศิลา ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังองค์หนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ ภายในงานมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษร และหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ในช่วงระหว่างที่หลวงปู่ศิลานั่งรถไฟฟ้าที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระราชทานให้ เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชค และศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทั้งหลายก็ได้พากันจับตามองเลขทะเบียนรถไฟฟ้าคันดังกล่าวนะคะ อันนี้ทางแอดมินก็นะคะได้นำนะคะเลขทะเบียนรถมาบอกเพื่อนๆนะคะ เลขทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลาก็เป็นเลขสามตัวนะคะ ก็คือเลขเก้าศูนย์หกค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นเลขมงคลที่ทางหลวงปู่ท่านนะคะได้มีรถคันนี้เอาไว้ใช้ก็หวังว่านะคะลูกศิษย์นะคะของหลวงปู่ทุกคนนะคะจะมีความสุขแล้วก็ได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพจสาระดีๆ by Ooy travel นะคะ จะนำนะคะเรื่องดีๆ แล้วก็ข่าวดีๆนะคะแบบนี้นะคะมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆอีกนะคะ ดูว่าคราวหน้านะคะเพจสาระดีๆ by Ooy travel จะนะคะพาไปวัดไหนนะคะ ก็มาติดตามรับชมกันนะคะกดติดตามกันเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ